มีพี่ๆน้องๆมาเม้นเยอะมากๆครับผมขอให้ผมทำคลิปอาหารลงบ่อยๆหน่อยครับแล้วก็ขอยาวๆหน่อยครับคลิปนี้จัดไปเลยครับผม7นาที28วินาทีครับวันนี้ก็ขอเสนอเมนูแกงอ่อมกะทิหมู พูดผิดพูดใหม่ครับผมแกงอ่อมกระดูกหมูอ่อนครับผมก็ใส่ข้าวคั่วหน่อยใส่น้ำปลาร้าหน่อยผมบอกเลยว่ารสชาติจัดจ้านครับ
มี FC บอกว่าผมทำกับข้าวเป็นเหรอครับก็ดูเอาเองนะครับผมว่าผมทำเป็นหรือไม่เป็นครับอันนี้ก็บอกไม่ได้ครับผมก็ต้องสังเกตเองดูเองครับผมว่าผมทำเป็นหรือเปล่าครับ
แล้วก็มีอีกบางส่วนนะครับเยอะมากครับผมก็เอาคลิปนี้ให้จบครับก็บอกว่าเวลาทำกับข้าวไลฟ์สดได้ไหมครับผมบอกว่าได้ครับผมแต่โทรศัพท์ผมมีเครื่องเดียวครับถ้าไลฟ์สดแล้วจะมีโทรศัพท์เครื่องไหนจะมาอัดวิดีโอผมเลยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมก็เลยต้องเลือกอัดวิดีโอครับผมให้มีเงินมากกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกเครื่องหนึ่งครับคลิปนี้ผมจะบอกรายละเอียดวิธีการทำแกงอ่อมกระดูกหมูสูตรของผมจะมีอะไรบ้างไปกันเลยครับแรกที่ต้องทำเลยนะครับต้มกระดูกหมูไว้ก่อนเลยครับให้เปื่อยที่เราต้องการนะครับผมอันนี้ต้มไว้ก่อนเลยครับอันดับที่2คือตำพริกแดงตรงนี้ต้องพริกแดงเท่านั้นครับผมแล้วก็กระเทียมตำรวมกับพริกแดงนะครับผมแล้วก็ใส่กระทะไว้ครับอันดับที่2คือตะไคร้ครับผมหั่นชิ้นพอประมาณแล้วก็ตำให้มันพอละเอียดครับผมแล้วก็ตักไว้อันดับที่2คือตำข่าครับก็พอละเอียดให้มันหอมๆครับผมแล้วก็แกะหัวหอมแดงครับผมแล้วก็ทุบนะครับอันนี้ไม่ต้องตำนะทุบให้พอละเอียดนะครับแล้วก็ใส่รวมกันคั่วให้หอมครับคั่วให้หอมปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำลงไปครับผมแล้วก็ปิดฝาเพราะให้กลิ่นสมุนไพรที่เราใส่ไปให้หอมกับน้ำซุปของเราครับผมถ้าเดือดปุ๊บก็ใส่กระดูกหมูไปเลยแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบครับผมผมก็ใส่น้ำปลาร้าที่ผมหมักเอาเองผมปรุงเอาเองครับผมแล้วก็ใส่ผงชูรสใส่รสดีและใส่คนอร์นิดหน่อยครับผมใครที่อยากทำแกงอ่อมกินนะครับผมบอกเลยว่าต้องซื้อเครื่องให้ครบนะครับผมถ้าไม่ครบคือมันจะขาดหรือมันไม่อร่อยจะอร่อยแต่ไม่อร่อยครับผมต้องเครื่องครบเท่านั้นครับเครื่องก็จะมีดังนี้ครับเดี๋ยวผมบอกว่าจะมีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมกระดูกหมูหรือว่าเนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ได้แกงอ่อมอะไรก็ได้ที่เราจะทำหรือว่าเราจะกินครับผมก็เตรียมเนื้อมาครับแล้วก็ต่อไปมีตะไคร้ครับผมมีข่ามีใบมะกรูดครับผมมีหอมแดงมีกระเทียมมีพริกแดงครับแล้วก็มีใบโหระพามีผักชีลาวผักชีไทยมีผักชีฝรั่งผักชีสามกษัตริย์เลยครับผมแล้วก็ต้นหอมครับผมเขือเปราะด้วยนะครับผมแล้วก็ถั่วฝักยาวนิดๆหน่อยๆครับผักพระเอกของเรื่องเลยนะครับใบชะพูครับผมตอนนี้ต้องหาให้ได้เลยนะครับแกงอ่อมขาดใบชะพูผมเลยว่าต้องขาดอะไรบางอย่างครับผมจะอร่อยก็ไม่อร่อยครับผมถ้าใส่ใบตัวนี้ไปจะอร่อยทันทีครับใบชะพูเมนูแกงอ่อมผักจะเยอะมากๆเลยนะครับผมใครที่ชอบเมนูผักผมแนะนำแกงอ่อมเลยนะครับรสชาติจัดจ้านถ้าทำสูตรนี้ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับข้าวคั่วครับข้าวคั่วต้องคั่วเองมันถึงจะอร่อยนะครับข้าวคั่วผมจะใส่
ครับ เดี๋ยว อันดับครับ ปิดครับ ครับ ใคร หนึ่งเลยครับครับ จะ มี มะ เมครับ
ข้าวหอมมะลินะครับผมกับข้าวเหนียวผสมกันนะครับคั่วๆแล้วก็ใส่ ตะไคร้ซอยข่าซอยนะครับผมแล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะครับแล้วก็ใส่หอมแดงซอยนะครับก็คั่วไปอย่างนั้นเลยนะครับคั่วไปปุ๊บพวกที่เราซอยเนี่ยมันจะไหม้นะครับผมเนาะถ้าข้าวคั่วเหลืองได้ที่เอามาปั่นรวมกันเลยหรือเอามาตำก็ได้ครับผมไม่ต้องเอาอะไรออกนะครับแล้วมันละเอียดปุ๊บมันจะหอมพวกกลิ่นสมุนไพรที่เราใส่ไปครับผมอันนี้สูตรข้าวคั่วของผมนะครับสำหรับสูตรปลาร้านะครับผมเนาะถ้าใครปรุงไม่เป็นเหมือนผมก็แนะนำเอาสูตรปลาร้าไม้นะครับผมแล้วก็สูตรปลาร้าพิมพ์ริพายครับผมบอกเลยว่าสูตร2สูตรนี้ถ้าผสมกันผมบอกเลยว่าอร่อยนัวมากๆครับผมก็ลองไปหาซื้อดูนะครับตัวหนึ่งครับผมเมนูนี้ผักมันจะเยอะครับผมลืมผักกะหล่ำปีครับผักกะหล่ำปีเนี่ยก็จะทำให้น้ำซุปของเราหวานครับผมผักกะหล่ำปีอย่าลืมนะครับผมต้องใส่ด้วยแป๊บเดียวก็เปิดฝาหม้อแล้วครับผมนี่คือแกงอ่อมสูตรของผมครับผมอันนี้ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผมอันนี้แค่จุดเบื้องต้นก่อนครับผมก็กลิ่นหอมมากๆครับก็กลัวคนสงสัยนะครับผมเนาะผมก็จะพูดคลิปนี้รายละเอียดให้หมดเลยนะครับทำไมข่ากับตะไคร้ผมต้องตำครับผมเพราะว่าถ้าผมทุบตะไคร้ตำข่ามันจะหอมมากขึ้นครับผมถ้าเราใส่ปุ๊บใส่ไปเลยอะครับผมมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นหอมครับผมอันนี้เป็นสูตรของผมครับก็อย่าตำให้ละเอียดนะครับผมตำพอประมาณนะครับผมพอประมาณเท่านั้นครับมะกรูดนะครับผมแนะนำให้ฉีกนะครับผมเนาะผมไม่แนะนำให้เอามีดตัดนะครับผมฉีกมันจะหอมกว่าครับเปิดฝาหม้อกลิ่นคลุ้งหน้าผมเลยครับหอมมากๆครับผมหอมกลิ่นใบชะพูครับแกงอ่อมต้องมีใบชะพูครับผมบอกเลยว่ามันจะเข้ากันมากๆครับผมใครยังไม่ลองก็เลยจัดเลยนะครับเมนูนี้ผมบอกรายละเอียดหมดแล้วเมนูนี้ผมแนะนำให้ต้มกระดูกหมูอ่อนก่อนนะครับกระดูกหมูอ่อนได้ที่เปื่อยที่เราต้องการแล้วเอากระดูกหมูอ่อนน่ะพักไว้ก่อนนะครับผมแล้วเอาน้ำซุปกระดูกหมูที่เราต้มนะครับมาเคี่ยวต่อครับมาใส่พริกใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ผมบอกเมื่อกี้ใส่ลงไปนะครับผมนะครับแล้วก็ใส่
ลืมผัก ด้วยครับ สำหรับใบ ครับ
มะเขือเปราะลงไปนะครับถ้ามะเขือเปราะได้อะไรได้ก็ใส่ไปเลยนะครับใส่กระดูกหมูอ่อนทีหลังนะครับพวกใบโหระพา ผักชีฝรั่งผักชีลาวแบบเนี้ยใส่ทีหลังนะครับผมถ้าเราชิมอะไรได้ที่แล้วก็ใส่ไปเลยแล้วก็ใส่ไอ้คั่วนะครับใส่ข้าวคั่วปุ๊บแล้วก็ผสมผสมแล้วก็ ตักเสิร์ฟเลยครับผมก็ประมาณนี้ครับผมไม่งงที่สุดก็ถึงจุดนี้จนได้ตรงนี้จนได้ครับกลิ่นหอมมากๆน่ากินมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่ามันเข้มข้นมากๆผมไม่ได้ทำนานแล้วครับเมนูนี้คือไม่ได้ทำหลายปีแล้วครับเพราะผมเคยเปิดร้านลาบมาก่อนครับผมก็
ในที่สุด
2-3 ปีไม่เคยทำเลยตั้งแต่ปิดร้านมานะครับเมนูนี้ก็มาแกะสูตรใหม่นะครับก็ภูมิใจกับตัวเองครับผมภูมิใจตัวเองนะครับฝีมือไม่ตกครับฝีมือเหมือนเดิมครับผมบอกเลยว่ากลิ่นผมบอกเลยกลิ่นแบบน้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลมากๆนะครับ มันเหมาะกันมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครกับแกล้มนะครับ หากับแกล้มผมบอกว่าเมนูนี้ครับ กับแกล้มชั้นดีเลยครับผม แกงอ่อมกระดูกหมูอ่อน
เมนู
นี้ผมจะทำหลายรอบแล้วนะครับ ซื้อจนผักชีลาวของผมเหลืองอ๋อยเลยครับ ปกติผมซื้อมาเขียวปิ๊ดครับผม ตอนนี้เหลืองอ๋อยเลยครับ ก็ซื้อมานานแล้วหลายวันแล้วครับ แต่ไม่มีโอกาสทำสักทีครับผม เลยวันนี้มีโอกาสครับผม เลยได้ทำแกงอ่อมครับผม ผมก็ไม่คิดว่าจะรสชาติเหมือนเดิมนะครับผม มันบอกว่ามันอร่อยกว่าเดิมแล้วกันนะครับ ไม่เหมือนเดิม มันอร่อยกว่าเดิม ใครได้ชิมแกงอ่อมถ้วยนี้ หรือสูตรของผมนี้ ผมบอกเลยว่าติดใจ ยังไงก็ติดใจนะครับ หลงป่าเลย <laughs> เดินหาทางออกไม่เจอแน่นอน ชมตัวเอง ชมตัวเอง เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงท้ายคลิปแล้วครับผม เราก็จะได้จากกันแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ตกท้ายด้วยแตงโมแดงๆ หวานเจี๊ยบเหมาะกับบรรยากาศมากๆนะครับผม ก็ลองเอาสูตรนี้ไปปรับใช้ดูนะครับผม